สบายดีอาจารย์อ่อนอกินในคมเอฟซี FC, ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์อ่อนในไฟดับพี่น้องเลยดับตั้งแต่สามโมงงมขายเครื่องเมื่อยแล้วก็มากินขา้าวหมูกระทะซนดะงมกระทงแล้วพี่น้องเติมกำลังให้หหนาอ่อนเพิ่นเนาะ มือแรงเด้อมือต <c oughs> ึ๊บเลยพี่น้องอยู่ทางนอ้อแบบอยู่เงินครัวเลยตู้แช่ตูเต้เย็นด,ด,ดับไฟแสงเทียน ไฟฟ้าครับพัดลมพี่น้องเลยพัดลมเลิกมือแรกของฤดูหนาวอยู่บ้านนาหินเดอนคุณคำแขวงคขมว่วนลูกสาวบกยาคนกินไข่แล้วพี่น้องเลยยิ้มได้ไหมอันนาเมือแรงเด้อมือแรงเด้อดอ,อาจารย์ลองเพลง่นดูแรงเด้อ อาจารย์อ้อนโอ้เสียเวลากินเลยเอาเฮ็ดเฮ็ดกินนี่ทาบปลาหมึกผิดสุใจอาจารย์อ่อนเลยกินลวเมื่อนอนอนนะพอลมไฟดับมืออนี่แล้วมันนอนคลักๆเลยอาบเลยนะอาบกินนี้แต่บักกิ้งกี่ขานปะ ขานบ่ไผขานตัวหมวยิงกีขขก่ขานเราให้รูปอัมเนะน่นานหน้าหน้าลูกไพผมขอบคุณขอบใจ FC ทุกคนติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ เยี่ยมยามถึงอาจารย์อ่อนดูดูส่งเด็กแนวพี่น้องหนุ่มส่งขาดเขาสาวเบาบอมีขี่ม้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจารย์อ่อนเลยจดจ่อมกันพี่น้องเลยอากาศหนาวๆกินแบบโคตรโคว จอดนํากันเด้อเป็นตาแซ่บตานัวพี่น้องเด้อโอนะเสร็ร้อนสบายฮ้อนบ่หลายฮ้อนหลายบ่วาลาห้ามอกินก่อนพี่น้องสบายดีจะ